ยินดีต้อนรับสู่ Turbo Car วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถกระบะที่ทุกคนรอคอยแห่งปี 2025 นั่นก็คือ Isuzu D-MAX รุ่นใหม่รถกระบะที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่ง ความทนทานและดีไซน์ที่ดุดันโดยในรุ่นปี 2025 นี้ Isuzu ได้ยกระดับทั้งในด้านวิศวกรรมเทคโนโลยีอัจฉริยะและรูปลักษณ์ใหม่ที่ทำให้มันโดดเด่นกว่าคู่แข่ง สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาคือดีไซน์ภายนอกของมัน ด้านหน้ามีการปรับกระจังหน้าใหม่ให้ดูดุดันมากขึ้น ไฟหน้าเลดทรงคมชัดทำให้มีบุคลิกที่สง่างามและทรงพลัง เส้นสายรอบคันเน้นความบึกบึนแต่ก็ดูทันสมัยในเวลาเดียวกัน กระบะท้ายถูกออกแบบใหม่ให้บรรทุกของได้มากขึ้นและมีช่องเก็บของที่ชาญฉลาดขึ้น จึงตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้ที่ต้องการความแข็งแรงเพื่อการทำงาน และผู้ที่อยากใช้เพื่อการท่องเที่ยวหรือกิจกรรมกลางแจ้ง เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน Isuzu D-MAX 2025 มาพร้อมวัสดุภายในที่หรูหราขึ้น เบาะนั่งที่นั่งสบายกว่าเดิม และเทคโนโลยีล้ำสมัยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto บางรุ่นยังมีระบบชาร์จไร้สายและเครื่องเสียงคุณภาพสูง ห้องโดยสารเงียบขึ้นการเก็บเสียงดีขึ้นทำให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกสบายแม้เดินทางไกล นี่คือรถกระบะที่ให้ความรู้สึกหรูหราไม่ต่างจาก SUV ระดับพรีเมียม ด้านสมรรถนะ Isuzu ยังคงความน่าเชื่อถือเอาไว้ครบถ้วน รุ่นใหม่นี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบทั้งแบบ 1.9 ลิตรที่เน้นประหยัดน้ำมันและ 3.0 ลิตรที่ให้พละกำลังและแรงบิดสูงสำหรับงานลากจูงหรือบรรทุกหนัก ระบบเกียร์มีทั้งแบบธรรมดาและอัตโนมัติ 6 สปีดให้เลือกส่วนระบบขับเคลื่อน 4 ล้อได้รับการปรับปรุงใหม่ มาพร้อมโหมดการขับขี่หลายแบบควบคุมการยึดเกาะถนนและระบบช่วยลงทางลาดชันทำให้รถพร้อมลุยได้ทุกสภาพถนน ด้านความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ D-Max 2025 เพราะมาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ล้ำสมัย เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาเลน ระบบตรวจจับจุดบอด และระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ทั้งบนถนนทางไกลและเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย สรุปแล้ว Isuzu D-MAX 2025 ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะทั่วไป แต่มันคือแพ็กเกจครบเครื่องที่ผสมผสานความแข็งแกร่งเข้ากับความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว มันยังคงเป็นคู่หูการทำงานที่ไว้ใจได้ แต่ขณะเดียวกันก็เป็นรถสำหรับครอบครัวที่ปลอดภัยและทันสมัย ใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งงานหนักงานเบาหรือใช้ในชีวิตประจำวัน D-MAX รุ่นใหม่นี้คือคำตอบที่แท้จริง เพราะมันไม่เพียงแต่สร้างขึ้นเพื่อความทนทานและพละกำลัง แต่ยังพัฒนาให้ก้าวทันความต้องการของผู้ขับในยุคปัจจุบันอย่างแท้จริง